สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Traffic the Night นะครับผม วันนี้นะคะผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าทายสถานที่แบบเหมือนที่คนในแบบ YouTube เขาชอบทำกันเช่นแบบ มันเป็นจะเป็นแอปนะครับผมเหมือนแบบทายว่าสมมติ เนปาลเงี้ยมันก็จะซูมเข้าไปในประเทศเนปาลนะแล้วมันก็จะ Street View เข้าไป มันจะ Street View เข้าไปนะอ่ะสมมติ พอเรา Street View เข้ามาเนี่ยพอเรามาอยู่ตรงอยู่ตรงทางนี้ใช่ไหมเราก็ต้องทายว่าเออ ตรงอันเนี้ยมันคือที่ไหนมันอยู่ที่ประเทศอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือยากมากคือเราต้องสังเกตป้ายหรือว่าแบบต้องสังเกตอะไรพวกเนี้ยนะทุกคนคือเราต้องสังเกตแบบสังเกตจริงๆอ่ะเออ แบบว่าก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราลองจะมาเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนว่า เอ่อมันจะ มันจะสนุกแค่ไหนนะว่าแบบเราจะทายได้เหมือนเขาหรือเปล่าเพราะว่า ผมเป็นคนไอ้นี่ไงผมเป็นคน เออผมผมเก่งประเทศนะเพราะว่าผมทายประเทศได้หมดเลยแต่ยังไม่รู้ว่าในสถานที่หรืออะไรพวกนี้ผมจะทายได้ไหมนะ เอ่อมา เริ่มเลยนะเดี๋ยวผมจะหลับตานะครับผมแล้วก็ Street View มั่วๆไป นะครับผม อันนี้คือผมหลับตาจริงนะทุกคนถ้าแบบว่าผมไม่ได้หลับตาผมขอให้แบบ ขอให้ฟ้าผ่าใส่ผมเลย สามสองหนึ่งลืมตา โอเคทุกคนตอนนี้ผมลืมลืมตาแล้วอ่ะ ขอโทษขอโทษขอใหม่ได้ไหม ขอโทษนะขอโทษนะ มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้ มาเดี๋ยวผมขอ ลง Street View มั่วๆไปเลยนะทุกคนโอเคสามสองหนึ่งอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผมสุ่มลงมาแล้วนะทุกคน ก็คืออันนี้ก็จะมีคำใบ้นะผมคำใบ้มันคือมารักอะไรเนี่ย มหารักะอะไรสักอย่างซึ่งเราต้องทายว่านี่คือประเทศอะไรนะคะทุกคนซึ่งดูจากรอบๆนะครับผมอันนี้ก็คือ มีซากปรักหักพังแล้วก็ มีเด็กไม่รู้ว่าเป็นเด็กประเทศอะไรนะคือเหมือนแบบเขาเหมือนแบบพวกพวกแอฟริกาหรือแบบ น่าจะอยู่โซนเอเชียป่ะแบบเนี้ย เดี๋ยวเราต้องดูภาษาก่อน อ่ะนี่เจอแล้ว เอ่ออันนี้มันเหมือนจะเป็นภาษา มันคือภาษาอะไรอะ่ะมันพวกภาษาอาหรับป่ะหรือภาษาอินเดีย อันนี้คือเขาให้คำใบ้มาเป็นเมืองนะทุกคนซึ่งผมแบบไม่รู้เมืองอะไรขนาดนั้นอะ <laughs> อันนี้ก็คือภาพเมื่อสองพันยี่สิบสองนะ เอ่ม อันนี้ไม่รู้ว่ามันมีภาษามาให้นะคือไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออินเดียหรืออาหรับนะผมแบบมองภาษาไม่ค่อยออกนะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูตรงแถวนั้นหน่อย อันนี้ก็คือเอ่มวัวเหรอหรืออะไร เหรอ ไม่รู้อะ ไออันนี้ไงทุกคนผมเจอแล้ว อันนี้มันจะเป็นป้ายเอิ่มมันเหมือนป้าย อันนี้ไม่น่า อันนี้ไม่น่าใช่อาหรับแล้ว ผมว่าอันนี้จะภาษาอินเดียหรือปะอินเดียปะแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่เมืองอะไรอะดิ มันใบ้แค่ว่ามันเป็นชื่อถนนด้วยซ้ำอะมันมหารากทาเลยอะ ซึ่งเราต้องใบ้ว่ามันคือที่ไหนอย่างเงี้ย ว่ามันคือเมืองอะไรจังหวัดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย สถานที่ที่ไหน เนี่ยผมว่าอินเดียชัวร์ทุกคนแบบเนี้ย ผมว่าใช่แล้ว เดี๋ยวไปดูไอ้พวกผู้ใหญ่ดิ มันมันเซ็นเซอร์ปะ อืม เนี่ยอินเดียชัวร์พวกคนอินเดียแน่เลย ใช่ไหม เนี่ย เนี่ยมีป้าเนี่ย ชุดอินเดียเลยเนี่ยป้าเนี่ย เห็นป่ะชุดอินเดียเลย ใช่ไหม นี่ไง ร้านขายอินเดีย เออ อินเดียใช่ทุกคนผมรู้แล้วว่ามันคืออินเดีย แต่ไม่รู้ว่ามันคือเมืองอะไรอะดิประเด็น เออ อะไรอะผมจะรู้ไหมเนี่ย มันคือเมืองอะไรอะแล้วเขาสุ่มมาได้ที่นี่อะทุกคน สุ่มมาได้ตรงนี้เลยอะ Street View ลงมาตรงนี้เลยอะ นี่ก็โอ้โห เออ มีคนอยู่ด้วย อืม อันนี้เหมือนว่า แป๊บนึงนะ ผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนว่าเคยเห็นร้านนี้อยู่นะ หรือว่าไง ผมจะลอง search ดูว่า เอ่ม อาหารนะคะผม อาหาร อินเดีย อาหารอินเดีย ที่เป็นผลไม้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเจอร้านผลไม้นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่มุมมุมไบหรือเปล่านะ ผมลองพิมพ์ว่าอาหารอินเดียมุมไบแล้วกันนะ ใช่ปะมุมไบ มุมไบเขาจะมีอาหารขึ้นชื่อก็คือ มันคืออะไรอะ เบดมิยาเบมิยานะครับทุกคนมันคือเบมิยานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะมีเบมิยาไหมแบบว่าพวกมันจะเป็นเหมือนพวก เดี๋ยวนะ มันจะเป็นเหมือนพวกเอ่อแบบเนี้ยทุกคนเหมือนเป็นพวกขนมปังอะ ขนมปังยัดไส้อะไรพวกเนี้ยทุกคน ของอินเดียนะเดี๋ยวลองหากันดูว่าแถวนี้มีไหมถ้าถ้ามีก็คือมุมมุมไบชัวร์แบบนี้ ถ้ามีก็คือมุมไบอะ อืม อื้อหือ แล้วคือแบบว่ายังไงก็อินเดียชัวร์เพราะว่ามันตรงนี้มันก็เป็นแบบช่วงแห้งแล้งอะไรพวกนี้ทุกคน อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือ อ๋อ นี่ไง มีสถานที่ช่วยเราด้วยทุกคน ฮะ เดี๋ยวนะ เหมือนตรงนี้ผมเคยเห็นทุกคน มันคือนีกาวาดิ การพิธิมาดีไอ้ไอ้ไอ้เขาเนี่ยทุกคนผมเคยเห็นมันคือมุมไบ ใช่เลยทุกคน มุมไบชัวร์ มุมไบ เอ่อขอทายว่าเป็น มุมมุมไบแล้วกันนะ คิดว่าเป็นมุมไบ ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ทุกคน เห็นไหม มหารัฐากเนี่ย นี่ไงทุกคนไอเมืองเมื่อกี้ที่ผมตรวจสุ่มได้อะ เออ ใช่ แต่ผมต้องบอกก่อนว่า ผมไปลงอยู่ตรงถนนเส้นไหน อือหือ และยากด้วยนะว่าเราไปลงถนนเส้นไหนอะ น่าจะเป็น โอ้โห ตายแล้ว เมื่อกี้จะมันมันจะมีตรงที่แห้งแล้งใช่ไหมไม่ใช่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  มันจะมีตรงเออมันจะเป็นแบบเหมือนแห้งแล้งอะ ผมว่าผมน่าจะ drop เส้นนี้แน่เลยอะ ไอ มูรูมาเนี่ย ใช่ปะ หรือเปล่า ผม drop ถูกปะ ผมทายว่าเส้นนี้ครับ อ่ะ เส้นนี้นะ คิดว่าเส้นนี้ ตรงนี้เลยมั้ง อ่ะ ใช่ปะ ตรงนี้ ไม่เอาดีกว่า อ่ะ ตรงนี้เลย อ่ะ มาแล้ว ตรงนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า ไหนขอดูคำตอบครับ คำตอบอยู่ไหนอะ คำตอบแป๊บนึงนะ อ่ะ คำตอบขึ้นเลย โอ้โห ทุกคนได้คำตอบแล้ว สรุปคือ อันนี้คือจุดที่ผม mark ไว้ และสรุปคือจุดที่ผมไป drop เมื่อกี้มันคือตรงนี้ทุกคน โอ้โห ห่างกันแค่ห้านาทีเองทุกคน นี่คือจุดที่ผมคิดว่าที่เมื่อกี้จุดที่ผมเจาะเจาะลงไปนะ ส่วนจุดที่ผมไป drop เมื่อกี้มันคือตรงนี้ทุกคน โอ้โห ห่างกันนิดเดียวเอง เฮ้ย ไปทุกคน ไปประเทศอื่นกัน มา เดี๋ยวสุ่มลงเลยดีกว่า เฮ้ย ตายแล้ว ที่ไหนเนี่ย ทุกคน ผมอยู่ที่ไหนก่อน แล้วเกิดมาเจอ โอ้โห เกิดมาเจอที่ประมงเลย แล้วแล้ว เอ้า หู ทุกคนแล้วผมขยับไปไหนไม่ได้ด้วย ซวยแล้ว ก็คือต้องทายแค่ตรงนี้เหรอ บ้า hard ไปเปล่า โอ้โห แล้วตรง เดี๋ยวนะเราจะสังเกตจากอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคำใบ้ เขาบอกว่าตรงนี้คือชุงชูรันอะไรน่ะ ชูรันชิมูชราคราบุครันอะไร <laughs> อะไรไม่รู้ อันนี้คือเมื่อเดือนมีนาคมสองพันยี่สิบสองนะ อันนี้ก็จะเป็นคำใบ้นะผมว่าเมืองที่ผมอยู่คือตรงนี้ แต่ชื่อมัน แล้วจะรู้ไหมเนี่ย อันนี้มันคือเหมือนดูแบบ เอ่อ ดูประมาณเหมือนว่าก็ มีแบบว่าหญ้าเขียวขจี แต่ว่าตรงฟางข้างล่างมันจะดูแห้งๆหน่อย มันมีแบบเขียวขจีนิดเดียวอ่ะ เออ แล้วก็มีดอกอะไรน่ะ โอ้ย อะไรครับเนี่ย อืม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เขาประมงกันอะ ในห้องไม่มีอะไรเลยอะ แล้วผมจะเอาอะไรมาทายได้อะทุกคน โอ้โห แล้วจะทายถูกไหมเนี่ย ก็คืออันนี้จะเป็นบ้าน แล้วก็แค่นี้จริงดิ แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้ตรงเนี้ยคำนี้มันดูเหมือน แขกๆปะ หรือไม่ใช่มัน ประเทศจีนเหรอ ขอตอบเลยได้ปะ ตรงที่ประมง แสดงว่ามันต้องอยู่ใกล้แม่น้ำใช่ปะ โอเค ขอตอบ อันนี้น่าจะเป็น อยู่ในประเทศจีนน่ะแหละ อ่ะ โอเค ผมคิดว่ามันคือ ไอ้ที่มันอยู่ตรงทางแม่น้ำเลยนะ นี่ไงทุกคนผมเห็นแล้ว นี่คือสายแม่น้ำทุกคน เห็นไหม ที่มันเป็นเส้นลงมาจี ตรงเนี้ย ตรงฉินหยิงเนี่ย แล้วก็ไหลไหลไหลมา อันนี้คือสายแม่น้ำ คือตรงที่ผม drop เมื่อกี้ แล้วผมคิดว่าตรงที่ผมลงไป drop มันจริงๆอะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรง mark ไว้ก่อนเลย เอ่อ น่าจะเป็นตรงอยู่แถวชงฉิงปะ น่าจะเป็น ตรงนี้แหละ มา <coughs> คิดว่าตรงนี้ มาเฉลยครับ โอ้โห โอ้ อันนี้ทุกคน อันนี้คือจุดที่ผมเลือก อันนี้คือจุดที่ผมเลือกนะ อันนี้ใช่ปะ ใช่ปะ <coughs> อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือจุดที่ผมเลือก แล้วเดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วแป๊บนึงนะ นี่นี่ทุกคน อันนี้คำตอบจริงแล้ว ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่นะ คำตอบคือ เมื่อกี้ผมเลือกอันนี้ใช่ไหม แล้วสรุปคือมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันใกล้เคียงทุกรอบเลยก็นี่ผมเห็นมันเป็นสายน้ำก็เลยคิดว่ามันอยู่ใกล้ๆไงตรงนี้อาจจะเป็นตรงประมงไงแล้วก็แบบอันนี้ก็เป็นน้ำแล้วก็ตรงที่ผมบอกเขียวขจีก็จะเป็นพวกตรงนี้ไง แล้วก็นี้ก็อยากจะเป็นบ้านอะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เออ ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวไว้เรามาเล่นกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวไว้เรามาเล่นเกมนี้กันใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวลบก่อนได้ไหมเนี่ย ไป mark จุดไหนนะ เฮ้ยช่างมันเถอะ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวว่าเราไว้เราเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเราจะมาทาย สุ่มประเทศกับคุณภูมิด้วยแหละครับผมวันนี้ก็ได้สองประเทศก็คืออินเดียกับจีนนะผมแต่ว่า ผมแบบทายเกือบถูกอะ คือแบบแต่สุดท้ายผมก็แบบใกล้ใกล้ใกล้เคียงนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ